ไม่มีใครดีเท่าเมียผมครับ คุณเขาเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะ จะถูกทุกเรื่องตลอดเลยมั้งอ่ะ เก่งแต่กับผัวอะจะมั่นอะไรเบอร์นั้นไม่มีใครดีเท่าเมียผมครับ คุณเขาเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะ
ไม่มีใครดีเท่าแฟนผมครับ แฟนผมเก่งที่สุดในโลก แฟนผมเลิศที่สุดแล้วครับ เลิศมากแม่ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะ จะถูกเสมอตลอดเลยมั้งอ่ะ เก่งอะไรนักหนา จะมั่นอะไรเบอร์นั้นไม่มีใครดีเท่าแฟนผมครับ แฟนผมเก่งที่สุดในโลก แฟนผมเลิศที่สุดแล้วครับ เลิศมากแม่ top form ตลอด
ไม่มีใครดีเท่าเมียผมครับ คุณเขาเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะ จะถูกทุกเรื่องตลอดเลยมั้งอ่ะ เก่งแต่กับผัวอะจะมั่นอะไรเบอร์นั้นไม่มีใครดีเท่าเมียผมครับ คุณเขาเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะ
ไม่มีใครดีเท่าแฟนผมครับ แฟนผมเก่งที่สุดในโลก แฟนผมเลิศที่สุดแล้วครับ เลิศมากแม่ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะ จะถูกเสมอตลอดเลยมั้งอ่ะ เก่งอะไรนักหนา จะมั่นอะไรเบอร์นั้นไม่มีใครดีเท่าแฟนผมครับ แฟนผมเก่งที่สุดในโลก แฟนผมเลิศที่สุดแล้วครับ เลิศมากแม่ top form ตลอด
ไม่